นนกุล คนอวดแฟน แอฟทักษอร ซื้อข้าวมาเสิร์ฟถึงที่ว่าทั้งหวานทั้งน่ารัก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
นนกุล คนอวดแฟน แอฟทักษอร ซื้อข้าวมาเสิร์ฟถึงที่ว่าทั้งหวานทั้งน่ารัก เสิร์ฟความหวานให้คนโสดต้องตาร้อนกันอีกแล้ว สำหรับนางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดีสุขเจริญ กับหวานใจหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานน สันติธนรกุล ที่มักจะมีโมเมนต์ มุ้งมิ้มมาให้เห็นบ่อยยิ่งขึ้น ล่าสุดนนกุลก็ได้ลงสตอรี่ไอจี เป็นวิดีโอ แอฟทักษอรนั่งอยู่ตรงหน้าขณะกำลังทานข้าว พร้อมเขียนแคปชั่น ขอบคุณที่ฝ่ายหญิงซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มาฝาก ซึ่งต่อมาทางด้านอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ ก็แคปรูปภาพพร้อมแซวทันทีว่า แฮชแท็กคนอวดแฟน ซื้อเตี๋ยวไก่มาให้ ว้าย พวกคนโสดหาข้าวกินเอง แอดนนกุล แอฟทักษอร จากนั้นแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ ตอบกลับทันทีว่า แต่จานนี้หาข้าวทานเอง แพ็คคู่ แอปแอนแอดนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ